นายกอบตรามสอบตวัฒนาแก้วพินึกหมู่13สปตสุริยนต์สมปองหมู่5ครับเชิญให้เกียรติ3ท่าน บนเวทีครับ5ยกครับ5ยก โอ้เก๋ไก่ก็ มวยจากบ้านตะแก้วตันโตระมวลอำเภอปราสาทสุรินทร์นะเป็นโปรโมเตอร์ด้วยเป็นทั้ง นะครับ
ครูมวยครูมวยครูมวย
หัวหน้าคณะนักมวยแล้วก็เป็นนักมวยเก่าด้วยครับเก๋ไก่เป็นนักมวยเก่ามาก่อน ส่วนทางด้านของเสือเทพหรือสอนเทพตะโดดเกรียงไกรครับมวยบ้านตะโนดตำบลละเงงสีขอ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับเป็นในห้อยครับเป็นในห้อย
เป็นนักวิ่งด้วยครับ
เป็นพ่อค้าซื้อโคกระบือครับ
ครับ
ขายตามตลาดนัดนะครับ
อาจารย์เก๋ไก่นี่เขาบอกว่าทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับ ทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับนี่ของแท้ครับประเภท ใจเกินร้อยครับ คนไม่ยอมคนครับ อาจารย์เก๋ไก่
ตัวใส่ช่วยดูนวมแดงด้วยครับ นวมแดงยังไม่มีเลยครับ นวมแดงไปอยู่ตรงไหนหนอ ใครเบิกนวมแดงไปให้ส่งกลับมาคืนก่อนนะครับ โอ้โห ทางด้านสอนเทพหรือเสือเทพ มวยบ้านตะโนด แยบตอบตอบเอาละ โอ้ยเสียจังหวะครับเกือบโดน
โอ้ เอาแล้วครับ อาจารย์เจ๊
เก๋ไก่ครับดูครับ ดู
แต่มีหมัดครับอาจารย์เก๋ไก่ครับ
ขาข้างซ้ายนี่ก็ นะครับ เรียกว่ารีบเล็กน้อยนะตั้งแต่เล็กๆเลยครับเก๋ไก่ เป็นนักชกที่มีน้ำใจครับโอ้โหดิ เอาขาซ้ายเตะหรือเปล่าครับดูหมดยกแรกครับหมดยกแรกครับ
โอ้โห
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ ย้อนยุค
ไม่ธรรมดาครับอาจารย์เก๋ไก่ทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับ เอาคู่ต่อไปก็ก่อนที่จะไปดูมวยหญิงครับให้เป็นคู่ของยอดเปียวศิษย์ผู้ใหญ่ดำกับภูวนาถโรงเรียนกีฬากระบือนะครับ แล้วก็ไปดูอัน กีฬาทัพกระบือนะครับ หลังจากนั้นไปดูอัญมณีศิษย์ว่าน้ำกับหกฟ้าสอกระไพยิม อ้าวนี่ครับ แล้วก็จะไปต่อด้วยยอดคิวทองหันราวีกับช้างเผือกศิษย์อาจารย์เป๋ นี่ตามที่ อาจารย์มณิษฐ์ได้แจ้งเอาไว้นะครับนี่ต้อนรับเชิญชาติกระสังครับโปรโมเตอร์ จากศึกนัดใหญ่เมื่อคืนที่โพนทองครับแฟนมวยนี่มีความสุขรู้สึกว่าชุดเมื่อคืนนี้จะไปกลับบ้านนะมารวมตัวกันที่วัดรามวราวาสแห่งนี้นะครับ
ครับ ท่านผู้ใหญ่พินิจทาแคก็มาครับเมื่อคืนอาชีเจเล่ครับอาชีเจเล่เนี่ยโอ้พลิกล็อกชนะแล้วก็นะทีมมาจากช่องจองพลาซ่าครับเลอะเทอะก็มาวันนี้เลอะเทอะโอ้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆเลยครับ
ครับ มาไหม
ดำช่องจองครับ มาครับมาครับ อยู่โน่นแล้วก็ขวานคอยแรงก็มาขวานคอยแรงสื่อสันสมิทก็มาด้วยครับ เดินต่อครับเหยี่ยวดำ
มาดูยกสองครับแดงนี่ เก๋ไก๋ครับ
แดงอำเภอปราสาทนี่อำเภอศรีขอ เอา เอาขาซ้ายเนี่ยเตะครับ นี่เอาเจอขวาขวายกเตะซ้ายคืนหมัดซ้ายหมัดซ้ายนี่
โอ้ย
เขาอยู่ที่ นะฮะค่ายมวยสิทธิการนี่เก๋ไก๋นี่
108,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ
โอ้โห เดือดเลยครับ เดือดกันเลย เก๋ไก๋ขยับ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 ซ้ายขยับขยับขยับยัง ศรเทพเตะนี่ พับใน ขวาอีกนี่เจอซ้ายโอ้หมัดซ้ายนี่
โอ้ย โอ้ย เงินแสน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 
โอ้โห แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับของเก๋ไก๋ครับ ศรเทพหรือว่าเสือเทพโยกรออยู่ครับ นี่เอาผ้าพระเกียรติ ไม่เป็นไรครับกรรมการ จัดการให้ เตรียมซ้ายเอา
โอ้
เฉียวเฉียวโอ้โหเดินคู่ครับเก๋ไก๋เดินคู่ยิงหมัดซ้ายและลำตัวครับเหยี่ยวดำหมัดซ้ายเลย
ยนี่ครับ ทีมงานอาจารย์สมเกียรติทัพไทยนี่ลุ้นครับ อาจารย์รณนภสูตรนี่ก็ลุ้นครับแดงครับ
โอ้ ทีบ ศรเทพ เก๋ไก๋โอ้ ศรเทพมีกระแทกหมัดแล้วก็ทีบ ขยับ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 ขวาขวายังขวาเอ้ ฝั่งไหนที่ลำตัวเจอซ้ายโอ้
โอ้
นี่โดนเกี่ยวโดนเกี่ยว
เอาแล้ว
โอ้โห
หลุดสองข้างเลยครับผ้ากันเจียดครับ
มันเข้มข้นครับ
ดูคู่นี้ครับ ดูคู่นี้ครับ
โอ้ โห อ้าวปรบมือปรบมือ สุดยอดมากครับ ใครเป็นคนประกบครับผู้ใหญ่ยงหรือเปล่าครับโอ้ประกบได้ไงคนนี้
โอ้โห
ประกบกันได้ยังไงครับ
108,000 กับ 400ครับ
โอ้โห ทีมมารแดงก็ทีมมารของช่างน้อยทีมมารพ่อล้วนนะครับน้ำเงินก็ทีมมารของผู้ใหญ่แมวท่าเรือทีมมารจากบ้านตะโนดระเงงสีขอทีมมารของนายห้อย
อาจารย์สำราญครับนวมสำรองมีไหม เอานวมสำรองออกมาครับมันจะช้าครับ ทีมงานเทคนิคดูด้วยครับนวมสำรองเราอยู่ไหนหมดครับ
มวยที่เอานวมแดงไปสวมไปตามเอามาคืนก่อนนะครับ ตามไปเอามาคืนก่อน ใครที่เบิกนวมไปทีมงานของสบันนำโชค เดินไปตามกลับมาคืนก่อนครับไม่งั้นมวยขึ้นไปไม่มีนวม อย่าเพิ่งให้เบิกอย่าเพิ่งให้เบิกเกินให้เบิกทีละคู่ไม่เกิน2คู่ ไม่งั้นมันจะช้าครับ อย่าให้เบิกเกิน3คู่เบิกแค่2คู่พอ
ครับ นี่ครับเข้มข้นเลยครับดูนี่ครับ
เพราะนวมจำกัดนะนวมมีจำกัดครับ
มาดูยก3ครับ แดงเก๋ไก๋
ครับ
เสือเทพน้ำเงินครับ
พี่เลี้ยง ช่างสิทธิ์ลงนะช่างสิทธิ์ลงหน่อยครับ
โอ้
วันนี้เจอกับเก๋ไก๋
ดู
วันที่14เจอจ็อกกี้เล็กสิริสัมพันธ์ที่บ้านสำโรงเขาใหญ่ครับ
ครับทีมงานท่าน
ท่านั้นเสือเทพหรือสอนเทพ
นายกออสนะครับ สุรศักดิ์ภักดีเอาเก๋ไก๋ขยับขยับ ขยับอ้าวดีครับซ้ายโอ้ย
เตะซ้ายครับ
โอ้แกเอาขาเล็บนี่แหละเตะครับ
แข่งซ้าย แข่งซ้ายครับ ถึงแม้ว่าจะขารีบ
โอ้
จับยกเท
เอาแล้ว
สอนเทพกระแทกหมัดเก๋ไก๋ตั้งการด
ไปครับ
คู
โอ้โอ้โอ้
สอนเทพต่อยขวาต่อยซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายเอ้าหมัดหมัดศอกศอกเจแทงล็อกตี
โอ้
สอนเทพ
โอ้ โอ้
ต่อยขวาต่อยซ้าย ซ้ายขวา ขวาซ้ายเอ้า หมัด หมัดศอก ศอกเจ แทง ล็อกตี โอ้โห เอ้าหมัดซ้ายสอนเทพเก๋ไก๋โออย่ามึนนะอย่าเมาอย่าเพิ่งเมา
โอ้
อย่าเพิ่งเมาหมัด โต้โอ้ โดนซ้าย
มายังอยู่เก๋ไก่ยังอยู่
โอ้ หมัดหน้าครับเหยี่ยวดำหมัดหน้า โอ้โห อะไรกันจะเกิดเอ้าโดนกระแทกยับ โอ้ศรเทพหมัดดีครับ นี่กดดันด้วยหมัด
โอ้ยผู้ใหญ่ยงผู้ใหญ่ยง
เอาเก๋ไก๋ เตะซ้ายถอยตัวออกถีบไม่โดนอ้าวโยกลบโยกโยกโยกอ้าวนี่ต่อยซ้ายมา อ้าวศรเทพขวาโอ้ลำตัวหมัดขวาโอ้เก๋ไก๋แบบสบาย
สบายครับนี่
สบายสบาย
ยกที่สามยกที่สามครับแฟนมวยล้นหลามแฟนมวยล้นหลาม
โอ้โห เอาละ เดือดปุดๆเลย เอาเก๋ไก๋ เกือบจะได้เคี้ยวหมากแล้วครับตอนนี้ ศรเทพขยับต่อยคู เก๋ไก๋โอ้ ดูแลการก่อนครับอ้าว ครับ ที่มาจะสำราญเช่นดูนมแดงด้วยครับอาจารย์สมาคมมากครับอาจารย์สำราญ เบิกทีละสองคู่พอนะครับเบิกทีละสองคู่พอต่อไปมวยหญิงครับมวยหญิง หลังจากมวยคู่ที่อยู่บนเวที คู่นี้คือยอดเปียวกับภูวนาถแล้วก็ต่อด้วย มวยหญิง ต่อด้วยอัญมณีกับหงฟ้า พี่เลี้ยงของยอดเปียว ของศิษย์พญาดำมาสวมนวมให้ยอดเปียวด้วย พี่เลี้ยงกับยอดเปียว ขึ้นมา ให้หลวงลุงสวมนวมให้ จะได้ชนะ โอ้ ยกที่แล้วก็กดดันทีเดียวครับทางด้านของศรเทพ หรือเสือเทพกดดันเก๋ไก๋ด้วยหมัดนะครับเก๋ไก๋ก็มาพอโดนหมัดก็ นะครับผวาเหมือนกัน ยกสี่ครับ ยกต่อไปนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับ เก๋ไก๋มวยจากบ้านตะแก้ว ตำบลกระตวดละมวลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ส่วนทางนั้นเสือเทพหรือศรเทพมวยบ้านตะโนดตำบลระเงงศรีขอรวงจังหวัดสุรินทร์ เอาละครับ ตามต่อครับยกสี่ครับ ทีมงาน คุณพงศกรทีมงานพี่เลี้ยงน้ำเงินด้วยแดงด้วยลงให้ต่ำเลย ยกเว้นช่างภาพผู้สื่อข่าว เอาละ ดูครับ จังหวะสเต็ปอาวุธโอ้โห100,000 กว่าบาทครับจาริ อ้าวเก๋ไก๋เดิน เดินเทียบเตะซ้าย โดนจับครับแล้วก็ยกเท ศรเทพจับยกเลยครับ เก๋ไก๋ ล็อกโอ้ โดนเบี่ยงครับอ้าว เริ่มกดดันแล้วครับต่างฝ่ายต่างมีแผน ต่างฝ่ายต่างมีแผนในใจ เก๋ไก๋ขยับ เตะไม่โดน แข้งซ้าย หลวมไปนิดหนึ่งครับ เสือเทพขยับ รอจังหวะหมัดไม่ถึงเดิน กรรมการนี่เร็วครับ กันไว้ก่อนนะขอโทษกัน เตะอยู่นี้เสียดายครับเก๋ไก๋เอาหมัด เอาละมึนอยู่ไหมครับเก๋ไก๋นี่ โดนหมัดเอาแข้งโอ้ จับและยกตัดทิ้งเลยครับ ทางด้านของศรเทพ เก๋ไก๋ล็อกมาต่อยโอ้โห เอาละครับ เตะซ้ายโอ้ จังหวะเดินเข้าไปครับเสียจังหวะครับเสียจังหวะฮะจะรวบ นะครับว่าเดินผิดเหลี่ยมครับ เสียจังหวะเล็กน้อย ศรเทพนี่ครับวนแล้ว เดี๋ยวจะวนครับเก๋ไก๋ยังหาเป้าไม่เจอครับเตะไม่ถึงอีกครับ ทำเป้าไม่เจอ ศรเทพเหยียบซ้ายเตะซ้ายถีบ นี่กระแทกเหยียบซ้าย หมดยกซะแล้วครับ หมดยกซะแล้ว
เบี้ยเลี้ยงชีพของมวยคู่นี้นะครับ ชิงกันที่ 108,000 กับ 400 นะครับ
โอ้โห จะอยู่ที่ไหนครับ จะไปทางสีขอหรือจะมาทางอำเภอปราสาท ผู้โดยสารที่มากับ เที่ยวบิน เที่ยวปราสาทหรือว่าเที่ยวสีขอ นะครับจะได้ขนเงินกลับ มาลุ้นกันยกสุดท้ายครับ เก๋ไก๋นี่ก็ยกที่แล้วนะฮะยังหาเป้าไม่ค่อยเจอครับ ยกนี้จะทำอย่างไรครับ ทีมงานของ ช่างสิทธิ์ทีมงานพงศกร สันปาล้อยางนายกดอกรักบ้านเร่ เลขานาวิน ผู้โดยสารที่มาลำเดียวกันนะเอาใจช่วยเชียร์ยกสุดท้ายครับ เอาละครับโอ้เตะมาจับยกนิดเดียวครับจังหวะ การทรงตัวนี่เสียจังหวะไปเลยครับเก๋ไก๋ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากนะครับเก๋ไก๋เนี่ย อ้าวศรเทพมีหมัดซ้าย หมัดขวาโอ้ มีหมัดซ้ายหมัดขวา โอ้ นี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วพยายามกัดฟันแรกกัดฟันสวนเตะไม่โดนโอ้ดิ โอ้โห กดดันนะครับทางด้านศรเทพ ในห้อยครับ ในห้อยจากบ้านตะโนด ระเงงสีขอ ตอนนี้ก็ต้องรอเสียงระฆังเลยครับ มาถึงขณะนี้ หมดยกสุดท้ายครับปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยครับ น้ำใจนักกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญครับกับผู้ชนะ ศรเทพตโนดเกียงไกร หรือเสือเทพศิษย์ผู้ใหญ่แมวท่าเรือ